สวัสดีครับ พบกับ Vapor Channel นะครับ คลิปนี้จะมาหุ้มแบตครับ <laughs> เนื่องจากเคลียร์คลิปที่ค้างไว้จากทางผู้ผลิตหมดแล้วนะครับ ก็เอ๊ะ หุ้มแบตดีกว่า เพราะว่าเยี่ยงนี้ครับ ดูดิครับ มันเกินจะเยียวยาพอสมควรนะ เนี่ยมีทั้งขาด แล้วก็มีทั้งแบบ น่าเข้าใจว่าน่าจะเป็นน้ำยาเข้าไปเห็นไหมครับ เออ คือปกติที่ที่เห็นคอนเทนต์แบบหุ้มแบตก็จะแบบบอกแค่ว่า เออ มันขาดนะ อะไรอย่างเนี้ย นี่นี่นี่ให้ดูชัดๆนะครับ คือพอดีมีน้องคนนึงอ่ะถามมา ว่าเฮ้ยพี่ครับ แบตผมขาดอย่างเงี้ย เอาเทปพันสายไฟติดได้ป่ะ ไม่แน่ใจว่าน้องเขาเรียกว่าอะไรเทปดำหรือเทปพันสายไฟ ทีนี้คือก็อยากจะอธิบายน้องเขาด้วยนะครับว่า เอ่อ คือถ้าเราพันเทปเนี่ยบางทีมันหนาไป ความหนาของแบตเนี่ย มันหนาเกินไปแล้วทีนี้มันอาจจะฟิตกับ เอ่อ รางถ่านหรือว่าทูนะครับ แล้วทีเนี้ยเอาเข้าเอาออกบ่อยๆอ่ะ ผมว่ามัน อย่าเลย หุ้มใหม่เหอะ <laughs> มันไม่ได้ยากไม่ได้เย็นอะไรเลยนะครับ นี่นี่นี่ผมให้ดูแบตผมอีกรอบนะ คือแบบ โอ้โห มันยับเยินพอสมควรนะ ถึงเวลาแบบหุ้มสักทีเหอะ ห้า วี ที ซี ห้า <laughs> โคตรนานใช้ดีใช้ทน อ่ะ ก้อนนี้ก็เป็นครับ โฟกัสหน่อยจ้า โฟกัสหน่อยจ้า ทำใจนี้นะครับ เลนส์มาโครนะ นี่ เห็นปะอย่างเงี้ย หุ้มเหอะ มันอันตรายครับ มันเสียวไปนะ คือวันเนี้ยผมน่าจะต้องนั่งหุ้มทั้งหมด ห้าก้อน ผมว่าก้อนนี้น่าจะปกติสุดละ เดี๋ยวรอกล้องโฟกัสแป๊บนึงนะครับ คือดูก็ยังมีเห็นปะนิดนึงเนี่ย บางทีมันก็เสียวไปนะ เออ หรืออย่างก้อนนี้ก็แบบ ก้อนนี้ตรงไหนตรงไหน เฮ้ย ก้อนนี้ดูน่าจะปกติสุด ก็มีอยู่ดีอ่ะ อ๋อ ฝุ่นนะ เนี่ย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  คือแบบพอใช้นานๆอะนะ มันก็แบบเกิดขึ้นได้นะครับ แล้วกับกล่องบางตัวก็จะแบบ เออ อ่ะ พอหุ้มเสร็จมันจะออกมาหน้าตาแบบนี้นะครับ ไร้ริ้วรอยไร้มลทินนะ อันนี้ให้ดูอันที่หุ้มเสร็จแล้วก่อน วี ที ซี หก รู้สึก รู้สึกตัวเองโบราณมากเลยนะ ทำไมต้องแบบใช้แบบของ <laughs> คือมันยังใช้ได้ผมก็ใช้ไปนะครับ มันไม่ได้เสื่อมอะไรนะ โอเค ให้ดู before and after แล้วนะครับ ทีนี้มาดู process นะ ผมเลือกก่อนก้อนนี้เนาะที่เย็นๆนะ เย็นแบบเย็นสุดแล้วอ่ะ เห็นว่ามีมีรอยน้ำยาเข้าด้วยแล้วก็มีคราบด้วย อ่ะ ดังนั้นทำทำก้อนนี้ให้ดูแล้วกันนะ ว่าผมทำยังไงนะครับ อุปกรณ์ในวันนี้ ของผมอาจจะไม่เหมือนชาวบ้านนิดนะครับ ผิดถูกประการใดก็ท้วงติงกันได้นะครับ เอ่อ ก็มีคัตเตอร์นะครับ หรือ something else ที่แบบคุณเอาปลอกถ่านเดิมออกนะครับ แล้วก็มีผมมีนี้ด้วย สิ่งที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขา มันคืออะไร มันคือยางลบปากกาครับ ผมเรียกถูกไหมอ่ะ ถ้าไม่ถูกขออภัยนะครับ แต่เมื่อก่อนคือเราเอาไว้ใช้ปากกาลบปากกานะครับ eraser stick นะครับ <laughs> มีแปรงเนี่ย ประเด็นคือมันมีแปรงมีแปรงมาด้วย อันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์นะครับ <laughs> หามากเลยโคตรเก่า ซื้อจากโตคิวนะครับ สามสิบห้าบาท <laughs> นานเหลือเกิน <laughs> ผมว่ามียี่สิบปีอ่ะ <laughs> อ่ะ แล้วก็ยางลบนะครับ ยางลบก็น่าจะตั้งแต่ผมเด็กเหมือนกันนะก้อนนี้เนี่ย ตั้งแต่หน้าเข้าใจว่าก็น่าจะมียี่สิบปีเหมือนกัน คือผมไม่รู้ว่าผมจะใช้อะไรแน่เดี๋ยวผมต้องลองดูก่อนนะ ผมต้องลองแกะดูก่อนนะ แล้วก็มีอันนี้ครับ ใหม่สุดแล้ว ซื้อให้ลูกใช้ <laughs> คือยางลบเนี่ยแล้วแต่นะครับ แล้วแต่จริตของแต่ละคนเลยว่า คิดว่าไหนที่มันโอเคก็ใช้ แล้วสิ่งสุดท้ายยืมแม่มาครับ นั่นก็คือไดร์เป่าผม <laughs> อันนี้ไม่ได้ให้ดูสุดนะครับ เพราะว่าเลนส์มันแคบเหลือเกินนะครับ อ่ะ basically ทุกคนก็จะเอาออกใช่ป่ะ ผมก็เหมือนทุกคนครับ นั่นก็คือ แกะ แกะปลอกถ่านเดิมออกนะ โอ้โห กระจุยเลย <laughs> ก็แกะแกะแกะนะครับ เฮ้ย ผมลืมให้ดูอีกอย่าง นี่อีกอย่างหนึ่งคือ พลาสติกหุ้มแบต คือพลาสติกเนี่ยแล้วแต่เลยนะครับ แล้วแต่ความชื่นชอบชื่นชมเลย เอ่อ ถ้าผมแนะนำผมจะแนะนำที่มันหนาหน่อย อย่างผมเนี่ย คือเขามีเป็นลายการ์ตูนลายแบบ โอ้โห เยอะแยะเหลือเกินนะครับสำหรับพลาสติกหุ้มถ่านเนี่ย Shopee Lazada อะไรอย่างงี้เพียบครับ หรือว่าตามร้านอุปกรณ์เวฟก็มีนะครับเนาะ แล้วแต่นะ อย่างผมเนี่ยอ่ะมีของ Hellfire เขาแถม เขาแถมจากตอนซื้ออะไรก็ไม่รู้ครับ เออเขาแถมมาให้ก็ แต่ไม่ใช้ครับ <laughs> จะใช้อันนี้ มันหุ้มแล้วนะครับ มันจะเป็นอีกทีนะ นี่คือหุ้มแล้วนะครับ ไม่ใช่ไม่หุ้มนะ ให้ดูนะ ชัดๆนะครับ เห็นเห็นเห็นความความต่างไหม texture ความต่าง เออ นี่คือหุ้มแล้วนะครับ คือล้นโลนนี่อย่าใช้เห็นเห็นเห็นรอยรอยต่อใช่ไหม รอยพับของพลาสติกหุ้มแบตเนี่ย นี่คือหุ้มแล้วนะครับ หุ้มแล้วนะจ๊ะ ไม่ใช่ไม่หุ้มนะ อย่าใช้แบบไม่หุ้มเด็ดขาดนะครับ ระเบิดมาไม่มีใคร <laughs> รับผิดชอบด้วยนะครับ อยู่กันแบบปลอดภัยดีกว่าเนาะโลกใบนี้โอ้เดี๋ยวผมขอเก็บพวกนี้ก่อนนะ คือของมันของมันวางเต็มโต๊ะแล้วอะอ่ะใส่ใส่ไปก่อนเดี๋ยวค่อยไปเรียงอีกทีนะ ว่าอันไหนแบบ วี ที ซี ห้า วี ที ซี ห้า เอ วี ที ซี หก อะไรเงี้ย อ่ะมาทำ process กันก่อน ก็แกะเลยนะครับ คือต้องเข้าใจนะว่าแบตทั้งก้อนเนี่ย เอ่อ นี่นี่นี่อีฉนวนนี่สำคัญมากนะครับ ระวังปลิวระวังอย่าให้หายนะครับ คือแบตทั้งก้อนเนี่ยมันเป็นขั้วลบหมดเลย ยกเว้นอีตรงเนี้ย อีตรงเนี้ยที่เป็นขั้วบวกนะ ทีเนี้ยคือพลาสติกก็อย่างที่เห็นนะว่าไอ้พลาสติกหุ้มแบตของเราเนี่ย มันแบบมันมีโอกาสฉีกขาดได้ตลอดใช่ป่ะ แล้วทีเนี้ยคือคุณก็เห็นอยู่ว่ามันแบบโอกาสมันแบบยับเยินได้ตลอด ดังนั้นคือแบบเฮ้ยมีฉนวนเถอะ ฉนวนเนี้ยอย่าให้หาย บอกอย่าให้หายแล้วไม่ใช่ผมจะทำมันหายนะ โอเค ผมจะไม่ทำมันหาย อันนี้พลาสติกอันเก่า ทิ้งไปเลยครับ ไม่ต้องไปเสียดายมันนะ ทีนี้มาดูอย่างนี้ อย่างผมเนี่ยจริตผมอะผมชอบหุ้มใสๆ ผมว่ามันเจ๋งดี แต่มันมีคราบอย่างนี้อยู่เห็นปะคราบเป็นสนิมอะไรเงี้ย คือถ้าหนักหนามากๆก็ก็ทิ้งเถอะนะครับ แต่ของผมมันไม่ได้หนักหนาอะไร แล้วผมรู้สภาพว่า โอเค ผมไม่ได้ใช้มันหนัก มันอาจจะแบบมีน้ำยาเข้าบ้างอะไรบ้าง เนี่ยรอยสเตนของสนิมพวกเนี้ย ผมก็จะลบมันทิ้งครับ เพราะว่าผมจะหุ้มมันแบบใสนะ คือผมก็ไม่อยากจะทิ้งรอย คือไม่อยากเห็นรอยสนิมเนี้ยมันบาดใจนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยผมก็จะลบ เฮ้ยลบแล้วมันไม่ค่อยสวยเลยอะเนี่ยพอลบแล้วมันก็จะเป็นดำๆ โฟกัสดีโฟกัสโฟกัสโฟกัส รอเลนส์แป๊บหนึ่งนะครับ คือเลนส์ macro range ในการโฟกัสมันกว้างเหลือเกิน จะให้เห็นชัดๆ เห็นไหมเนี่ยมันก็จะเป็นดำๆ เอ่อ ก็หาอะไร <laughs> ลบดำๆนั้นอีกที นั่นพูดไปแล้วเดี๋ยวไอ้เจ้านี่ผมหาย แพลมเยอะเหลือเกิน เดี๋ยวหาอะไรทับมันไว้หน่อยนะ ผมไปหาไม้หนีบเลยปึ๊บ <laughs> ไม่ปลิวแล้ว <laughs> โอเค ผมลองยางลบบ้างดีกว่า โอ้โห โฟกัสก่อน รอกล้องโฟกัสนิดนะครับ คิดถูกคิดผิดไม่รู้ใช้เลนส์ macro ถ่าย เนี่ย คือถ้ายังลบลบมันอาจจะเนียนกว่าไอ้เมื่อกี้ก็ได้นะ แต่ไม่รู้ว่ามันออกหรือเปล่า ก็ต้องมาลองดูกันนะ ทำผ่านกล้องนะครับ อาจจะไม่เป๊ะนะ ต้องขออภัยไว้ก่อนเลย เออ ผมก็จะลบรอยสนิมมันออกนะครับ เออ เฮ้ย ใช้ยางลบอันนี้แล้ว แล้ว แล้วตัวพวกนี้ยังยังยังอยู่ครับ เออ รอดไปนะ ไม่แน่ใจว่าถ้าใช้ยางลบปากกาแล้วมัน มันจะยังอยู่ไหม นี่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  รอยสำคัญ รอยสำคัญ ดูดิจะยังอยู่ไหม วืบ นี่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  รอยนี้ไม่สวยเลยอ่ะ คือถ้าทำแบบเอาสวยงามอาจจะต้องมานั่งประดิษฐ์ประดอยนะครับ แต่อันนี้ผมทำคลิปให้ดูนะ มันอาจจะแบบไม่ได้เนียบสมใจอยากนักนะ มันพอออกนะ แต่ว่ามันก็ยังพอเห็นอยู่เห็นปะนี่นี่นี่พอสะท้อนด้านนี้แล้วแบบ ผมจะทำยังไงดี อ่ะ ยางลบดินสออีกที สงสัยต้องพึ่งไอ้เจ้ายางลบปากกาเมื่อกี้แล้วครับ เดี๋ยวต้องลองดูนะ ไม่ออกว่ะ ดูดิ ผมจะทำยังไงให้เห็นแบบที่ผมเห็นเนี่ยมันสะท้อนเหลือเกิน เออ เนี่ยเห็นว่ามันยังเป็นคราบอยู่ อ่ะ สงสัยต้องต้องใช้ตัวนี้แหละ ลองลองดูนะครับ เอาด้านที่มันยังไม่เลอะเท่าไหร่นะ เอ้ย สวยงามไหมเนี่ย ถ้าไม่สวยงามสงสัยต้องเอาเฮลไฟหุ้มละ อืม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 โต๊ะสั่นไปด้วยนิดนึงนะครับ แลมันยับเยินยับเยินว่ะ ถูเลยนะ ไอ้ดำๆนี่ถูออกเลยนะครับ ถูแล้วมันออกวะเนี่ย <laughs> ถ้าไม่ออกก็ต้องคัตเตอร์นะครับ ตกลงนี้พี่มาทำอะไรให้ดูครับ นั่นดิ คิดเหมือนกันครับ ไม่ใช่มีดบาดโชว์นะ นี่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  ไม่เห็นไม่โฟกัสอีก เอาเป็นว่าคือถ้ามันเกิดคราบดำๆอ่ะ คัตเตอร์ขูดมันเลยก็ได้นะครับ เมื่อกี้ผมลองขูดแล้วนะ แต่กล้องมันไม่โฟกัสนะ ไม่โทษตัวเองเราโทษกล้อง <laughs> เนี่ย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 ถูมันเลย ไม่รู้ว่ามันมันควรทำไหมนะ แต่ผมทำอย่างนี้ตลอด เออ ผมอยากให้มันสวยงามอ่ะ คือมันไม่ได้ยับเยินจนมันใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมใช้เองผม ผมรู้สภาพนะว่ามันว่ามันเป็นมายังไงนะ เออ คือที่มันยับเยินขนาดนี้ก็คนอื่นยืมไป เฮ้ย ย้อนแย้ง <laughs> เออ แต่มันอยู่กับผมแล้วผมผมลองแล้วว่า เออ แบตมันโอเค ไม่เสื่อม ก็โอเคนะ นี่ก็เนี่ยรอยคราบอีกทีอีกทีพยายามอีกที พยายามอีกที อ่ะผมจะดูผ่านกล้องละ อึ๊บ นี่เห็นไหม ไอ้รอยคราบดำๆแบบเนี้ย นี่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  ขูดมันออกนะครับ พอมันเกิดนะ อึ๊บ โอ้โห เลอะเทอะเต็มไปหมดแน่เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่มันแบบเป็นสิ่งที่แบบมีติดบ้านเลยนะ คือถ้าหามันไม่เจอนี่ผมจะแบบหงุดหงิดอะ คือมันใช้ได้กับหลายอย่างนะ อย่างผมอะใช้ลบเอ่อ คอนแทคของแฟลชด้วย เต็มโต๊ะไปหมดเดี๋ยวผมหาแปรงก่อน เห็นแล้วเกลียดจริงๆเลยไอ้เลอะๆอย่างนี้เนี่ย อึ๊บ หาแปรงปัดก่อน ออกไปจากหน้าหน้าจอก่อน background ผม เฮ้ย ตรงนี้ไม่ออก <laughs> ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกที เฮ้ย พี่ยังไม่ถึงไหนเลย เออ นั่นดิยังไม่ถึงไหนเลยเนี่ย สิบนาทีแล้วเนี่ย สิบสามนาทีแล้วเนี่ย อ่ะ ลบลบลบ เนี่ย ไอ้อย่างเงี้ย คือแบบ คอนแทค จริงๆ คือแบบ เบสิกเนี่ย คุณใช้ยางลบดินสอก่อนก็ได้นะ ยางลบดินสอก็ ก็ปลอดภัยดีนะ เออ ผมมักจะชอบลบเพราะว่าบางทีมันแบบ เออ มันเกิด ผมว่าเหมือนมันเกิดแบบอะไรไม่รู้ว่ามันเกิดเป็นคราบอะ แล้ว ผมไม่ ผมไม่สบายใจอะ <laughs> ประเด็นอะนะ ผมแบบ เฮ้ย ผมขอให้มันแบบ มันอุ่นใจแล้วกันว่ามันโอเคอะ ขั้วบวกด้วยนะครับ ขั้วบวกก็ดูดีๆนะ อย่างของผมเนี่ยก็เป็นคราบ ผมก็ยังลบนี่แหละลบ คือไม่ว่าหุ้มไม่หุ้มนะ จริงๆผมก็จะลบมันเรื่อยๆนะครับ เอาแบบอุ่นใจก็ยังลบดินสอนะครับ คือมันเป็นเหมือนแบบ คอนแทค พวกอิเล็กทรอนิกส์ใช่ไหม แล้วทีเนี้ย เออ คือถ้า ถ้ามันแบบมันสะอาดมันก็น่าจะเดินไฟดีกว่า อันนี้แบบความรู้แบบคนที่แบบ ไม่ได้รู้ด้านอิเล็กทรอนิกส์เยอะนะครับ พอลบเสร็จก็ ก็เอาฝุ่นมันออกครับ เช็ดเช็ดก็ได้นะ หรือว่าถ้าคุณมี blower หาก่อน ทำไมผมไม่เอามันมาไว้บนโต๊ะตั้งแต่เมื่อกี้เนี่ย เออ อ่ะ อย่างถ้าคุณมี blower คุณก็เป่าๆมันนะ คือ คือเอาให้ชัวร์ว่าทั้งก้อนอ่ะ มันดูโอเคแล้วนะ เช็ด เอาผ้าเช็ดก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมขอเอาผ้าเช็ดนิดนึง ไม่ชุบน้ำแล้วมีเช็ดกับเสื้อนี่แหละ แล้วก็อาจจะไม่ได้เห็นนิดนึงนะครับ กล้องมันจะนิ่งๆไปแป๊บนึงนะ <laughs> เพราะว่าเช็ดนอกกล้องนะครับ เฮ้ย เหมือนเอาผ้าเช็ดแล้วมัน มันดูโอเค มันดูโอเคกว่าใช้ยางลบ ลบ <laughs> ไม่รู้นะ ไปลองกันดูนะครับ ได้ผลลัพธ์ยังไงบอกผมด้วย คือนี่ผมทำผ่านกล้องอ่ะ ผมอาจจะไม่มีเวลามานั่งละเลียดนะ มันมันต้องดูผ่านผ่าน มอนิเตอร์นะครับ อ่ะ ทีนี้ก็แบบสำคัญมากคือ คุณอย่าลืมอีขั้วบวกเมื่อกี้ ฉนวนนะครับ insulator ของขั้วบวกอ่ะ คือคุณต้องใส่มันไปนะ ไม่ใส่นี้แบบ โอ้โห อันตรายมาก ทีนี้คุณก็ใส่มันลงไปใน อ้าว ทำไมไม่ออก เมื่อกี้ยังออกอยู่เลย นี่ พลาสติกหุ้มแบตนะครับ อึ๊บ อ่า มันจะพอดีนะ ทีนี้สังเกตนะครับ พลาสติกหุ้มแบตเนี่ย จริงๆแล้วคือความยาวเนี่ยหลากหลายพอสมควรเลย ก็เอาที่สบายใจนะครับ ว่าคุณคิดว่า คิดว่าแบบ ขั้วบวกหรือขั้วลบที่มันแบบควรจะยื่นมามากกว่ากัน ส่วนผมแบบ ผมทางสายกลางได้ไหมผมกะว่าแบบ เอามันพอดีพอดีนะ อ่ะ ผมก็จะแบบ เนี่ย เห็นเนาะ ว่าส่วนที่ยื่นออกมา เพราะว่าส่วนที่ยื่นออกมาเดี๋ยวมันต้องหุ้มด้านนี้ ด้านบนกับด้านล่างนะ ก็คือขั้วบวกกับขั้วลบเนาะ อ่ะฮะ โอเค เมื่อได้เช็คเยี่ยงนี้แล้ว ผมเนี่ยผมหุ้มสายใช่ป่ะ เดี๋ยวผมดูก่อนว่าของเดิมผมทำไว้ยังไงนะ โอเค ผมก็จะเอาอีเส้นเนี้ยมาอยู่ที่ตรงใต้คำว่าแบตเตอรี่แพ็ค <laughs> และโรคจิตเดี๋ยวเอาฉนวนออกก่อน เฮ้ย เมื่อกี้ลืมดูอ่ะ ลืมส่องอ่ะ เอาใหม่นะ ผมก็จะนี่เอามา นี่ คือเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะ ทุกก้อนมันจะได้แบบใกล้เคียงกันนะ เออ อยู่ข้างใต้ นี่เป็นเส้น เป็นเส้นใต้คำว่าแบตเตอรี่แพ็คนะ หรือเปล่าวะเนี่ย ตอนแรกทำไว้ยังไงวะเนี่ย อีกทีดิ เออ น่าจะเหมือนกันหมดแหละ ก้อนนี้อีกก้อนหนึ่ง เหมือนกัน เนี่ยคืออันเนี้ยเอา เอาที่สบายใจนะ แต่ของผมมันใสไง ผมก็แบบ เออ มันจะได้เป็นความเป็นระเบียบเรียบร้อยนิดนึงเนาะ อ่ะฮะ ด้านบนกับด้านล่างผมขอแบบกลางๆนะ ผมขอพอดีพอดีนะ คือเดี๋ยวมันคงเอียงนู่นนี่นั่นบ้างแหละ ก็เลยวางกลางๆไว้ก่อน ทีนี้สิ่งที่สำคัญก็คือคุณอย่าลืมขั้วบวกนะครับ ฉนวนขั้วบวกนะ อินซูขั้วบวกนะ แล้วก็ทำยังไง จิกมันไว้ก่อน blower ไปไกลๆก่อน เดี๋ยว blower ผมมันจะโดนความร้อนแล้วมันจะยางเสื่อมขอโทษนะครับ เสียงดังนิดนึง โอเค แล้วก็เปิด เปิดไดร์เป่าผมครับ แล้ว process เนี้ย ทนความร้อนกันหน่อยนะครับ มันร้อนมากเลยผมจะบอก ที่มือนี่แบบมันจะร้อนมากเลย อ่า ผมจะหุ้มด้านบน ผมจะเน้นด้านบนก่อนนะ คือผมกลัวอีขั้วบวกมันปลิวไง ฉนวนขั้วบวกอ่ะ โอ้เสียงจะตีกันนิดนึงนะครับ เนี่ย แล้วทีนี้ก็ไล่ไปทั้งก้อนครับ อ่า ค่อยๆไล่ไปทั้งก้อนนะ อ่า ค่อยๆไล่ ไล่ให้ทั่วนะครับ ให้มันแนบสนิทนะ เออ เฮ้ย สวยอ่ะ ใครทำเนี่ย ทุกคนทำได้นะครับ คือคุณอาจจะ ผมเห็นบาง ผมหาข้อมูลมา คือบางคนเขาก็ใช้ไฟแช็ก แต่ผมแบบ มันดูอะ <laughs> มันดูน่ากลัวมากอะ <laughs> สำหรับผมอะนะ ผมแบบ เออ ผมยืมแม่มาดีกว่า <laughs> เออ ไอ้ยมันดูโอเค มันดูโอเค นี่นี่นี่ ไล่มันนะครับ ไล่มันให้แบบ ให้มันติดที่สุดนะ ให้มันแนบพลาสติกที่หุ้มมันแนบกับแบตที่สุดนะครับ ผมว่าส่วนตัวนะ จากที่ลอง ผมเคยลองแบบพวกลายการ์ตูนมา ผมว่ามันบางอะ่ะ ผมมีความรู้สึกว่าว่ามันบางอะ่ะ แต่อีใสๆเนี่ยผมว่ามันหนาดี ไม่แน่ใจนะครับว่าว่าเป็นอย่างนี้หมดหรือเปล่านะ ต้องลองดูกันเอานะครับ แล้วได้ผลลัพธ์ยังไงบอกผมมั่งนะ หรือว่าใครมีประสบการณ์เกี่ยวกับการหุ้มแบตยังไงบอกผมมั่งเดี๋ยวผมล็อกกล้องโฟกัสหน่อยสิ อืม เออ เหมือนว่าวันนี้ตั้งให้มันโอเวอร์ไปนิดนึงหรือเปล่าเนี่ย คือรู้สึกว่าทุกทีถ่ายแล้วมัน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 มืดไปหน่อยนะ ผมก็เลยแบบเหมือนตั้งกล้องให้มันสว่างขึ้น แล้วทีนี้ดันสะท้อนกับบางมุมอีกนะใกล้เสร็จละใกล้เสร็จละ เห็นมาว่าวิธีการทำจริงๆมันแป๊บเดียวแหละ ตอนแรกผมร่ายนู่นร่ายนี่นะ กับผมว่าเสียเวลาหน่อยก็ตอนทำความสะอาดอะนะ แต่เออผมยอมเสียเวลาตรงตรงนั้นอะจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็ได้นะ อันนี้แล้วแต่แล้วแต่ความพึงพอใจนะ ผมขอกดไปเลย เน้นตรงนี้หน่อย โอเคมันคงไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรละมากกว่านี้ละ อันนี้ทนร้อนเอานิดนึงนะครับ หาอะไรจับได้ก็ดีนะ แต่ผมไม่ได้หามาก่อนอ่ะ อ่า วนซ้ายวนขวาวนอะไรก็ได้นะ ที่คุณที่คุณสะดวกไม่ร้อนนะ โอ้ยมือผมเริ่มแบบเล็บผมเริ่มจะทนไม่ไหวแล้วครับ ซึ่งมันน่าจะเสร็จพอดีแหละ ตอนนี้แบตอุ่นๆแล้วนะครับ คือก็ไม่ต้องรีบนะครับ รอให้แบตมัน เอ่อ ความร้อนอุณหภูมิของแบตเท่ากับอุณหภูมิของห้องก่อนนะ เขาหยิบมาใช้นะ โอ้โห ร้อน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  ใจเย็นๆนะครับ ทำพวกนี้นะ ไม่ต้องรีบนะ ผมโรคจิตอะผมชอบเอาให้แบบมันเนียบที่สุดอะ คือใช้กันอีกยาวอะ โอเค ผมพึงพอใจเท่านี้ละ ผมก็ปิด อ่า ปิดไดร์เป่าผมนะ นี่มันก็จะได้มาแบบ เฮ้ย ฝุ่นอะไร โอเค มันเป็นฝุ่น มันไม่ได้อยู่ด้านใน เพราะว่าด้านในผม อ่า ฝุ่น เพราะว่าด้านในผมแบบเช็ดแล้วนะ เฮ้ย มีฝุ่นอยู่ข้างในเหรอ หรือว่ามันบุบ รอยอะไรเนี่ย บุบนิดนึงมั้ง ไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่ <laughs> เป็น เป็นการแนะนำที่น่าเกลียดเลยไหม นิดนึง นิดนึง ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร รับใหม่แล้ว ไม่มีตรงไหนขาด ไม่มีตรงไหนถลอก นี่ สวยงาม สวยงาม พร้อมใช้ ready to use like new again หรือเปล่า ที่เหลือคือก็ต้องไปลองเทสดูนะครับ ว่ามัน เอ่อ คือถ้าแบตคุณไม่ได้เสื่อมนะ วิธีนี้โอเคนะ แต่ถ้าคุณ ถ้าแบตคุณเสื่อมแล้วก็ถังขยะคือคำตอบครับ <laughs> แล้วก็ดีใจด้วยคุณจะได้ของใหม่มาใช้ โอเค น่าจะเรียบร้อยไม่มีอะไรตกหล่น ไปแล้วครับ แล้วพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ แล้วผมก็นั่งทำอีกสามก้อนที่เหลือต่อ <laughs> ไปแล้วครับ สวัสดีครับ